ตอนนี้ค่ะก็คือตัดภาพจากเมื่อวานไปเลยนะคะ เมื่อวานประกาศผลแล้วนะคะ ก็คืออันอันได้รางวัลลำดับที่ หก ค่ะ คือรอบของอันหินมากๆ ยากมากๆนะคะ และรอบนี้ก็มีรางวัลกลับบ้านติดไปนะคะ ก็ happy มากกันทั้งบ้าน แล้วเช้านี้นะคะจะเป็นเช้าสุดท้ายของเราที่ OSAKA จริงๆก่อนกลับเราจะกลับมาที่ OSAKA แหละ แต่วันนี้นะคะเราจะเริ่มออกเดินทางเที่ยวไปที่ภูมิภาคอื่นแล้วนะคะ แล้วเราก็จะไปเช่ารถกันค่ะ ตอนเช้าเจ็ดโมงกว่านะคะเจ็ดโมงครึ่งที่ OSAKA เดือนตุลาคมนะคะ ตอนนี้ก็กลับมาที่บ้านเราจอดรถไว้ที่ลานจอดรถแถวบ้านนะคะ แล้วก็มาเก็บของแล้วเราก็จะไป shirakawa go กันต่อเล
ที่ยาคาวาโกะกันคือที่ไหน
ย หมู่บ้านโบราณค่ะ
หมู่บ้านโบราณในเมืองไหน
เมืองกิฟูรถที่เราเช่ามาก็คือนี่เลย Toyota Alphard นะคะ สะดวกสบายมาก และนี่เรามีกันหกคนนะคะ มีกระเป๋า คือใส่พอค่ะ สามารถนั่งได้สามแถว พรีเมียมมาก นี่นะคะ อันนี้นะคะเราก็คือจอดรถเสร็จแล้วเราก็มาจ่ายตังค์นะคะ English นะคะกำลังมาลองจ่ายตังค์แล้วก็ start payment แล้วก็ touch keypad space number สิบนะคะ แล้วก็ proceed to next page นะคะ มันก็จะบอกราคาให้เรา สองร้อยยี่สิบ เยน เราก็จะจ่ายเป็น cash อย่างนี้นะคะ เราก็หยอดนี่เลย หนึ่ง สอง ยี่สิบนะคะ แล้วก็นี่ please wait นะคะ ก็แปลว่าเสร็จแล้วอ่ะ เราขอ receipt สักนิดนึง เพื่อจะได้ให้ดูกันว่า เออ มันจ่ายสำเร็จแล้ว ไหนอะไม่มี receipt นะคะ ก็คือ bye bye end ค่ะ นี่นะคะ ก็กำลังเตรียมขับออกจาก OSAKA แล้วนะคะ ขึ้นทางด่วนไปแล้ว เอาจริงๆ คนบอกว่าขับง่าย แต่จริงๆอ่ะ มันก็ มันก็เครียดอยู่นะ คนขับ โอ้ หลับไปแล้วหนึ่งค่ะ เราแบบเออปวดฉี่นะ ก็เลยแวะจุดพักรถ จุดพักรถของโอสึนะคะ เฮ้ยมันว้าวมาก มันเป็นจุดเล็กๆเลยนะ มันไม่ใช่จุดใหญ่ แต่ว่ามันมีทะเล เรียบร้อยนะคะ นี่มันก็จะมี park ตรงแบบนี้นะ คือชอบความแบบอารมณ์ขับรถเที่ยวมากเลยอะแต่ตรงทางด่วนก็จะไม่ค่อยเห็นวิวนะ มันจะเห็นวิวตรงจุดพักรถ นี่เมืองออสุนะคะ ออสุ นี่ อูคู่รักหวานแหววก็ถ่ายรูปกันอยู่ นี่มีความทะเลตรงนั้นนะคะ โอสึ ยอดเยี่ยมไปเลย มาเข้าเมืองกิฟุแล้วนะคะ แต่ว่าเราก็คือทางด่วนตลอดเลย นี่กิฟุ นี่ความ
ริเวอร์ คิโซงาวะริเวอร์
นี่ ชิงช้าสวรรค์นี่มันก็คือจุดพักรถ จะเวอร์ไปแล้ว พักรถอีกที่นะคะ นะคะ เป็นจุดพักรถอยู่ในเมืองกิฟุเนี่ยแหละค่ะ นี่แต่ว่าจุดพักรถอะมีสวนสนุกด้วยค่ะ สวยมากเลยโอ้ยแม่น้ำสวยมากเลยค่ะ วิวสวยมาก แล้วก็แบบฝนตกปรอยๆหมอกลงต่ำอุ้ย feel good มากอะวิวดี สะพานข้ามสวยอ่ะ โอ้ยฝนเพิ่งหยุดตกเมืองสวยมาก ฝั่งนู้นก็สวยเป็นเป็นแม่น้ำข้อดีของการขับรถนะคะ ก็คือวิวข้างทางสวยมากๆนะ วิวที่เรามองไม่เห็น สวยประทับใจนะคะ แต่ตอนนี้เรากำลังจะไปชิ shirakawa go แล้ววันนี้เราก็ดูพยากรณ์อากาศแล้วแหละว่าฝนมันตกแต่เราเปลี่ยนแผนไม่ได้นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันซื้อร่มเตรียมมาแล้วด้วย มาถึงแล้วนะคะ หมู่บ้าน shirakawa go ตอนนี้กำลังข้ามสะพานกำลังจะไปสถานที่เที่ยวนะคะ
ซึ่งฝนตกมากค่ะ
นี่เริ่มใบไม้แดงแล้ว ใช่ฝนตกนี่นะคะ บรรยากาศในหมู่บ้านกัสโชนะ ใบไม้เริ่มเป็นสีเหลืองแล้ว สวยมาก ฝนตกหนักนะคะ แต่ตอนนี้ฝนซาให้เราแล้วแล้วก็ เออแต่คนก็ยังเยอะเนาะ แต่ว่ามันสวย แล้วก็ใบไม้อะมันก็เริ่มมีสีเหลืองแซมๆแล้วแหละ ตอนนี้มันต้นเดือนตุลาวันประมาณวันที่ เออเธอวันที่เท่าไหร่อ่ะวันที่เจ็ดวันที่แปด
ทำไม่ได้
แล้วก็เรา เราก็มันมีหมอก เออ พอฝนตกมันมีหมอกสวยมาก
คิดถึงเพื่อน
มันก็ได้อยู่นะความจริงมันก็สวยอยู่นะ
คิดถึงเพื่อน สวยอยู่สวยอยู่ นี่ไงให้ดูนะคะ เรากำลังเดินไปเรื่อยๆนะคะ คือไร้การหาข้อมูลด้วยความยุ่งนะคะ เดินไปเรื่อยๆ ขึ้นไปเรื่อยๆ เลยตามเขาไป ส่วนทางกับชาวบ้านที่ลงมาด้วย เพราะตอนนี้มันก็เย็นแล้วเนาะ นี่แต่ว่าโหสวย
เขานั้นจะเห็นบ้าน
เห็นแล้ว
ไหนคะ
บ้านโตโตโร่แน่ๆ
ตรงนั้นเหรอคะ
ใช
โอ้
่
นั่นบ้านหลังใหญ่ไง หลังใหญ่สุดเลยอยู่ตรงนู้นน่ะ ไปดูกันไหม
อ่ะฮะ
จากมุมบนมองลงไปนะคะค่ะหน่อยค่ะ แข่งเปียโนเมื่อวานได้ที่หกรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกตื่นเต้นและดีใจมากค่ะ เออก่อนก่อน เออก่อนได้คะแนนนะคะ ก่อนรู้ว่า เออตัวเองได้ที่เท่าไหร่นะคะ ก็รู้สึกกลัวค่ะ กลัวผลที่จะออกมา
กลัวอะไรอะคะ
กลัวว่าสิ่งที่ทำไปมันไม่พอค่ะ เพราะว่าครั้งก่อนเราได้แค่
อืม
เออเกียรติบัตรชมเชย
แล้วครั้งนี้ได้ได้รางวัลลำดับที่
หกค่ะ
เย้ high five ไหมอะ high five high five กับกล้อง high five เป๊ะเอ เป็นหนำใจแล้วนะคะ กำลังเดินทางกลับที่เดิมนะคะ ตรงที่จอดรถของเราตรงนี้สะพาน
ไม่ได้ไปตีติ๊ก
นี่ข้ามสะพาน ไปแล้วครับ <laughs> เดินทางกลับนะคะ คิตตี้ทั้งตัวเลย นี่นะคะสะพานที่เราแบบจากลานจอดรถแล้วก็ข้ามไปเมือง shirakawa go นะครับ น้ำสีสวยมากแล้วก็
ขอถ่ายถ่าย
นี่ดูตรงนี้วิวนี้คือแบบฉากนี้ดีงามมาก
ขอถ่ายถ่ายให้ตาเนี่ย
ตอนนี้ก็เที่ยว shirakawa go เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ประมาณห้าโมงเย็นนะคะ จะสังเกตได้ว่าเริ่มจะมืดแล้วครึมๆแล้ว ตอนนี้เรากำลังขับรถไปที่เมือง TAKAYAMA กันต่อนะคะ คืนนี้เราจะนอนที่ TAKAYAMA ค่ะ อิงเข้าที่พักแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูห้องนะคะ จองมา เอ่อ อันเนี้ยหกหกคนนะคะ แต่เนี้ยเปิดประตูเข้าจากห้องมาใช่ปะ นี่โซนหนึ่งห้องนะคะ มีทีวี มี
สนุกมากเลยแต่ไม่มีอ่างอาบน้ำ
เฮ้ย มี มีอันนี้นะ แม่ มีชุดยูกะตะ นี่แล้วก็นี่นะคะ ห้องน้ำค่ะ นี่เป็นห้องแยกกับห้องอาบน้ำส่วนตัว มีฝักบัวนะคะ ซึ่งห้องแบบ ดีงานเนียบมาก แล้วก็นี่นะคะ
นี่ไม่ได้เปิดเพลงนะตอนนี้พิจารณา
นี่ก็โซนนี้นะคะ ก็คือโซนห้องน้ำใช่ปะแล้วมาปุ๊บนี่เป็นห้องนอนแยกอีกห้องหนึ่งค่ะนะคะ
เออ หนู
ห้องนอนแยกอีกห้องหนึ่งนะคะ ก็คือมีสองที่ ก็คือรวมทั้งหมดหกที่นะคะ แต่มีสองห้องนอนตอนแรกอะ่ะ คือถ้าใน Agoda มันจะไม่เห็นอย่างนี้เลยนะ มันจะเห็นเหมือนมีห้องเดียวเลย เขาไม่ค่อยโชว์รูปมาก แต่เนี่ยมีไดร์เป่าผม มี มีให้ครบหกคนนะคะ มีแก้วน้ำ โอเคเลยเนี่ยมีแชมพู มี มีทุกอย่าง เฮ้ยดี ดีมาก เฮ้ยมันดีนะคะก็คือ
เอาหัวไว้ที่ตูด
ห้องของเราใช่ไหมคะ แล้วก็นี่เป็นชั้นเก็บรองเท้า นี่คือบรรยากาศของที่พักนะคะ สะอาดมาก เรียบร้อยมากๆเลยค่ะ อันนี้คือด้านหน้าของที่พักนะคะ ที่พักชื่อมินชูกุคุวะ
เป็ด
หล่อไหม
คานิยะนะคะ
ตาใส่หมวกหล่อไหม
หลังจากวนหาร้านนะคะ
หายนะมันจะไม่สวยเลยนะลูก
วันนี้เป็นเย็นวันจันทร์เนาะค่ำวันจันทร์
มันจะกลายเป็นแผลเป็นตลอดชีวิตนะลูก
วนหาร้านเนื้อฮิดะ
ปิดทุกร้านปิดทุกร้านแล้วก็
สี่ถึงห้าร้าน คือถ้าไม่ปิดก็เป็นไงคะ
คิวเต็ม
แต่นี้เราก็เลยมาร้านโอโคโนมิยากินะคะ
ฟังป๊าป๊าเล่าให้ฟังนะโอเคไหม
ซึ่งก็คนแน่นไม่แพ้กันเลย
โอเคปะดูนี่ดูรูปดูรูป
แต่ว่าที่นี่ก็มีเนื้อฮิดะเหมือนกันนะแถมมี
เขาบอกว่าพอมันร้อนมากๆใช่ไหม
ไอศคร
โค้ก
ให้เราเอา cabbage
ีม
มีไอศครีม
อะไรคือ cabbage คืออะไร
มีอะไร มีหมูด้วยเนาะที่
egg
แม่ขอเอาแพน
อันอันชอบกิน
ขอเอาแพนเค้กแล้วก็เอาไส้หมูกับไก่บาร์บีคิวมา
egg egg เป็นเอาด้วยใช่ไหม
โอเค
ใส่
egg egg egg
งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ
ไม่ใช่บอกอย่าให้หกคนคน
อันนี้เป็นคลาสทำอาหารนะคะ โอโคโนมิยากิ
คนแล้วคนคน อืม
คนให้ทั่ว พอแล้วนะคะ step แรกก็คือคนให้ทั่วแล้วเดี๋ยวเราก็จะเทลงไป
ทอดเลยนะ
ฮะเทลงไปเหรอ
six minutes อย่าพึ่งอย่าพึ่ง เพราะว่าเดี๋ยวเราอ่ะ จะต้องรอเนื้อฮิดะ beef ก่อน พวกพวกเนื้อมาใส่
ขอคิดอันนั้นได้ไหมเด้อ
อ่ามามามานี่นี่มา
put put it อะไอ้ยะ like that
เดี๋ยวหนูได้กับอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าป้าให้คีบ
โอเค
อันเสร็จยังเสร็จยังขอยืมที่คีบหน่อยเร็ว
มันดู busy วุ่นวาย
มา อืมอ่าคีบ
ใช่ไหมแม่
โอเคของอันอัน
คีบตรงนี้
หนึ่ง
สวย
คีบ
ขอ
beautiful
เอาหยิบมา
นะอ่าปล่อย
อ่ะโอเคอ่ะอ่ะ
โอเค
no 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 this one like this.
เดี๋ยว เดี๋ยว
Okay.
อืมไปขอบคุณลูก
อ่า
Okay.
ทีนึง
ใส่แป้ง โอเคค่ะ ไวโซบิ
And
<laughs> อ๋อโอเค โอเค
flip them over.
โอเค โอเค thank you
โอเคพอแล้วไหม
วางมาเลยเหรอ
มันสุกก่อนเลย
ทำอาหารกันขมักเขม้นนะคะ
มามา
โอโคโนมิยากิค่ะ ยายบอกหิวแทบแย่ต้องมานั่งทำอาหาร
พลิกไหมแปลไหมแปลไหม
นะ
เขามีจับเวลาด้วยนะคะ
ว่ามันต้องแปลไหม
เดี๋ยวพอ
มาสิ
ครบครบหกนาทีค่อยแปลค่ะเนี่ยเขามีเวลาให้
เอาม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 าไปช่วยฝั่งนู้นหน่อย เทให้ฝั่ง
ขาวคือโอโคโนมิเนื้อฮิดะ ส่วนนี้โอโคโนมิเนื้อหมู
อันนี้หนูทำของหนู
อ่ากลับด้านนะคะ ครบหกนาทีกลับด้านกันไปเลย
เออ
นี่มันคลาสสอนทำอาหารกันเลยนี่นะ เอาคิวต่อไปคุณตาค่ะ โชว์ฝีมือกลับด้านค่ะ flip flip
อืมมาคืนตาบ้างให้ตาทำ
ผักเลยอ่ะ
ได้นะ
ผัก
อันนั้นสนุกไหมคะกลับด้าน
ไม่เป็นไร
หนูขอของหนูหน่อย มันก็
ดังโง เด็กชอบ โอเค
ดังโงดังโง
เย่แล้วเดี๋ยวกินเดี๋ยวมีไอติมไอติมด้วย
กินเลย ก็คือ
อ่าโอโคโนมิยากิที่เราทำเองสี่ก้อน ไอเจอเจอเจอหั่นเป็นสี่ชิ้นค่ะ
ทำ ยายยายทำอย่างเงี้ยสองอันอ่า
แย่งกัน
ทุกคนได้เหมือนได้เข้าคลาสเรียนทำอาหาร
ใช่จะง่ายกว่า ใช่
หั่นเป็นสี่ชิ้นค่ะ
อืม
โอเค เริ่มกินก็ได้ของอันอันไม่ชอบมายองเนสเนาะก็ไม่ใส่
ใช่
ทุกคนก็ปรุงดีไซน์ตามแบบของตัวเองไป
เดี๋ยวเราค่อยใส่เพิ่ม
แล้วนี่กินได้เลยเหรอ
พี่นันกำลังหั่นได้เลยค่ะตักใส่จานตัวเองเลยค่ะ
เอา
ไม่เป็นไร
ชอบไหม
อืม
ก็ไม่มีก็มีตะเกียบ
เดี๋ยวเมย์จะเมย์จะเอาขึ้นมาพักใน
เออเดี๋ยว
เอ่อเซตนี้นะ
จาน
ไม่เกียบมือมา
คะก็คือโอโคโนมิยากิสี่คนนะคะ ราคาประมาณ
เสร็จยังลูกเสร็จยังลูก
ล้าง
ประมาณหมื่นหกพันกว่า
เสร็จแล้วค่ะหนู
เอามา
เยนก็คือประมาณเกือบหมื่นเจ็ดพันเนาะ
ก็อยากทำ ไส้หลุด
แล้วก็รวม drink
ของหนูไส้
เราสั่งน้ำดื่มคนละแก้วเข้าไปเลยมื้อนี้ก็ประมาณสองหมื่นกว่าเยนค่ะ
หลุด ของยายสวยสุด พอหนูไส้หลุดทำไงดีแต่ว่าบีฟ
อืม
เนื้อฮิ
บาร์บีคิวแต่หนูก็จะพยายามกินดูเพราะหนูคิดว่าบางทีถ้าเปิดใจใหม่ก็อาจจะกินได้
อันนี้อร่อย ป้ากลัวมากเลยแต่กลัวอันอร่อยล้อเล่น
หรอ นะคะปิ้งเนื้อฮิดาบีฟให้ทานนะคะ
นี่ มีอันเนี้ยน่ากิน
อืมหลังจากกินโอโคโนมิยากิเสร็จนะคะก็เป็นเนื้อฮิดาบีฟค่ะ
เมื่อกี้คือออเดิร์ฟให้อิ่มก่อน
อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้
ผิงผิงมา
เนี่ย
แต่อร่อย
ผิง
Chicken barbecue
จิ้ม ต้อม น้อยนั่งดีๆ
ด้วย ไอศครีมนะคะ
นั่งดีๆ นั่งดีเออถ้วยมันเล็กด้วย ๆนั่งดีๆขึ้นมา เดี๋ยวมันทันได้กินจอก
นี่นะคะห้องพักของเรานะคะก็คือห้องสองศูนย์หกนะคะจะมีประตูสองชั้นอย่างนี้เลยเนี่ยมีกุญแจน่ารักน่ารัก นี่นะคะกุญแจประจำห้องแล้วก็พอเปิดประตูเข้าไป ก็จะเป็นประตูสองชั้นนะคะ อืมเราก็ถอดรองเท้าไว้ตรงนี้ เข้าไปประจำเป็นเปิดประตูอ้าออกอย่างนี้ก็กลับมาเจอห้องของเราค่ะ เสร็จแล้วนะคะกลับมาที่พักแล้วเดี๋ยวเราจะให้ดูว่าที่พักอะน่ารักมากเขาอะถามว่าเรามีใครบ้างใช่ไหมแล้วเขาก็เตรียมชุดเนี่ยยูกาตะของเด็กไว้นะคะใส่มีสายคาดเอวให้ด้วยนี่แล้วเขาก็ที่พักที่นี่นะคะมีออนเซ็นชายหญิงด้วยนะคะนี่ให้ดูว่าเขาเตรียมชุดไว้ให้ น่ารัก
แต่ว่า
ชอบมาก
แต่ว่าถ้ามันมี กินเบียร์มันมีก็เช้า
เดี๋ยวมามีจะรอให้แบบว่า dehydrate ก่อน
แล้วก็เป็นนกปืน
นี่ แล้วนี่มามีจะบอกว่านี่นะคะเดี๋ยวให้ดูก่อน นี่ ก็คือเนี่ยมันจะมาก็จะมีกานะคะแต่เขาจะไม่มีน้ำดื่มให้นะคะก็จะมีกาตรงนี้แล้วก็นี่นะแล้วพอเราเปิดมาปุ๊บก็จะเป็นสำรับชาต่างๆนะคะแล้วก็มีกามาให้เราก็เตรียมชาใส่เนาะเทน้ำร้อนใส่ นี่น้ำร้อนก็คือร้อนมากร้อนตลอดเวนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็รอ รอจนแบบเออชาละลายเดี๋ยวเราจะมาชิมชากันนะคะ จิปุ้งจิปุ้ง น่ารักมากเลยอ่ะ feel good
ขอดื่มนิดนึงนะ
นี่นะคะก็ได้ชามาแล้วอุ่นๆ
Now go
มาม่าว่าเดี๋ยวมาม่าก็สั่งแล้วเดี๋ยวจะได้ไป ไปออนเซ็นมีภารกิจพาเด็กๆไปออนเซ็นนะคะเด็กๆอยากออนเซ็นมากอยากใช้ออนเซ็นมาก
วันนี้แต่ว่ามามีไปไม่ได้เพราะว่ามามี
นิดนึงนะ ไปได้มันปิดสี่ทุ่มแล้วตอนนี้มันสองทุ่มครึ่งนะคะเดี๋ยวเรามามีอีกหนึ่งชั่วโมงมามีมามีพยายามขับน้ำออกจากร่างกายขับน้ำเบียร์น้ำเมาต่างๆเดี๋ยวมีจะพาเด็กไปแต่จริงๆพรุ่งนี้นะคะเราจองที่พักเป็นที่พักก็คือที่เมืองเกโรนะคะเป็นเมืองออนเซ็นติดอันดับหนึ่งในสามออนเซ็นที่ดีที่สุดของญี่ปุ่นเลยค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
และโรงแรมที่เราจองนะมันเป็นโรงแรมที่แบบว่าดังในหมู่นักท่องเที่ยวคนญี่ปุ่นเช่นกันนะคะเพราะหารีวิวเนี่ยคนไทยจะไม่ค่อยรีวิวแต่คนญี่ปุ่น
ไหนอะขอกินด้วย
รีวิวกันเยอะมากฉ่ำมาก แต่ตอนนี้นะคะมีมีต้องดื่มให้ส่างเมาก่อน แล้วเดี๋ยวพาเด็กไปออนเซ็นแต่คืนนี้นะคะ คงต้อง
แม่ลินให้น้องแม่ลิน
goodbye กันก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปคามิโกจิก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปเมืองเกโรนะคะ แต่ดูเอ่อดูพยากรณ์อากาศมาว่ามันเอ่อจะฝนตกทั้งวันนะคะ แต่ไม่เป็นไรเราก็เตรียมใจไว้แล้วแหละเรามีร่มเนาะยังไงเราก็ plan จะไปแล้วก็สู้ๆนะคะ แล้วก็ ขอให้พรุ่งนี้ฝนตกน้อยๆอ่ะทุกคน good night นะคะ
เดี๋ยวพิง เดี๋ยววันนี้เราจะไปแช่ออนเซ็น
bye bye.